สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SKYLINE GD นะครับ วันนี้เราจะมาสอนทำของของอาชีพ Mage นะครับ Elemental Lord รวมถึง Build Skill ในการ PVE ลง Dungeon นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูการ craft กันก่อนว่าเซตของสวมใส่เนี่ยควรจะ craft อะไรดีนะครับ แน่นอนครับว่าจะ craft ของก็ต้องมาที่ Blacksmith Berlin นะครับ
Ah, my back hurts.
Suffix นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ Staff กันก่อนนะครับคาถาเราควรจะ craft เป็นอะไรดี ส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่าคาถาเนี่ย craft เป็น Intellect จะดีที่สุดนะครับ เพราะอะไร เรามาดูคุณสมบัติของ Suffix Intellect กันครับ เขาอธิบายว่าเมื่อโจมตี 1 ฮิตมีโอกาส 20% ที่ศัตรูจะได้รับ Magic Damage เพิ่มขึ้น 11.55% นะครับ แล้วก็ลด Elemental Resist ลง 11.60% นะครับ เป็นระยะเวลา 10 วินาที หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับ เวลาเราตีไปแล้ว 1 ฮิตเนี่ย มีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูเนี่ย หรือ monster เนี่ย ได้รับการลดเกราะป้องกันพลังเวทนะครับ ก็คือจะโดนเวทแรงขึ้นในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ ที่สถานะนี้เกิดผล และในขณะเดียวกันนะครับศัตรูเนี่ยก็จะลดการป้องกันธาตุลงด้วยนะครับ การป้องกันธาตุเนี่ยสำคัญนะครับ เพราะว่า skill ของ Elemental Lord นะครับ ส่วนใหญ่เลยจะเป็น skill ไฟกับน้ำแข็ง ซึ่งไฟกับน้ำแข็งก็จัดอยู่เป็นธาตุเหมือนกันนะครับ Craft Intellect เนี่ยจะตอบโจทย์ที่สุดสำหรับ Elemental Lord นะครับ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวผมนะ ส่วนใครที่เป็น Main Elemental Lord แล้วมีความรู้เทคนิคอื่นๆ ก็สามารถพูดคุยเสนอแล้วก็ติชมกันได้นะครับ อันนี้อาจจะไม่ถูก 100% นะ แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วผม craft เป็น Intellect ครับ ต่อมาเรามาดูอาวุธรองนะครับ อาวุธรองก็จะมี Spellbook Voodoo Doll แล้วก็โอบนะครับ อาวุธรองเนี่ยก็จะ craft เป็นส่วนตัวนะครับ ผมจะ craft เป็น Intellect เหมือนกันนะครับ คุณสมบัติก็เหมือนที่เราอ่านไปเมื่อกี้เลยนะครับ แต่ทำไมเราถึง craft เป็น Intellect 2 ชิ้นนะครับ เพราะว่า 1 ชิ้นเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติดังนี้นะครับ ตามที่เขาเขียนไว้เลย เหมือนเมื่อกี้ที่เราอ่านไปนะครับ เมื่อโจมตี 1 ฮิตมีโอกาส 20% ที่ศัตรูจะได้รับ Magic Damage เพิ่มขึ้นนะ แล้วก็จะลด Element Resist ลงด้วยอันนี้ครับผม ก็การ craft 2ชิ้นนะครับ จะทำให้มันติดสถานะนี้บ่อยขึ้นกว่าที่เรา craft ชิ้นเดียว นะครับ เรียกง่ายๆว่า craft 2ชิ้นเนี่ยมันจะทำให้ศัตรูติดสถานะนี้บ่อยขึ้นแค่นั้นเองครับ แล้วก็ส่วนเรื่องของ stat นะครับ เราจะได้ค่า int มาด้วยนะครับ กับค่า agi นะครับ agi เนี่ยก็สามารถเพิ่ม critical ให้ได้นะครับ แล้วก็แน่นอนว่า int เนี่ยเป็นค่าหลักของ Elemental Lord อยู่แล้วสาย mage นะครับ เพิ่ม Magic Damage นั่นเอง ส่วนอุปกรณ์ป้องกันนะครับ Tiara ส่วนหัว craft เป็น Intellect เหมือนกันครับ อันนี้เขาจะบอกว่า เมื่อถูกโจมตีจะเพิ่ม Element Resist ทั้งหมด 20%เป็นเวลา 3 วินาทีในอัตรา 25%นะครับ ก็มันแปลว่า เมื่อเราถูกโจมตีนะครับ เราจะป้องกันธาตุเพิ่มขึ้น 20%ในระยะเวลา 3 วินาทีนะครับ 3 วินาทีนี้ค่อนข้างสั้นมากนะครับ แล้วก็ cooldown นานโดย cooldown ตั้ง 1 นาที 15 วินาทีนะครับ แต่ทีนี้การที่เราใส่หลาย ๆ ชิ้นเนี่ย หมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นส่วน robe ส่วน tight muff heel เนี่ยครับ ถ้าเรา craft เป็น intellect ทั้งหมดเนี่ย มันก็จะ เพิ่ม ตัว คุณสมบัติตัวนี้เข้าไปได้นะครับ นอกเหนือจากที่เรา craft แค่ชิ้นเดียวเนาะ แต่ทีนี้ point สำคัญเราไม่ได้ต้องการตรงนี้หรอกครับ อันนี้เป็นแค่ส่วนเสริมที่มีประโยชน์นะครับ point หลักในการ craft intellect นี่ก็ครับ ก็คือการเพิ่ม int กับค่า vit ให้เรานั่นเอง เห็น stat ไหมครับ เขาจะบวก int 14 แล้วก็บวก vit ให้ 7 นะครับสำหรับ tiara ส่วน robe เนี่ย ถ้าเป็น intellect เขาจะบวก int ให้ 23 แล้วก็ vit 18 นะครับ ต่อมานะครับกางเกงนะครับเขาจะบวก int ให้เรา 16 vit 13 นะครับ Muff นะครับ Muff อันนี้ผมจะ craft เป็น mana นะทำไมต้อง craft เป็น mana คุณสมบัติเขาบอกว่าเมื่อถูกโจมตีจะฟื้นฟู MP 1.30% ในอัตรา 12.4% นะครับ ก็ Elemental Lord นะครับ บางทีถ้าเราไปเจอดันยากๆ เราจำเป็นต้องเปิดโล่นะครับ โล่ไฟกับน้ำแข็งจะโล่อันไหนก็ได้ตามถนัดนะครับ ซึ่ง skill โล่เนี่ยค่อนข้างกิน mana ฮวบๆเลยนะครับ mana เราจะลดเร็วมาก ดังนั้นผมก็เลย craft เป็น mana ส่วนตัวผม craft เป็น mana นะ แต่หากมี เพื่อนๆคนไหนนะครับ craft เป็นอย่างอื่น แล้วก็คิดว่า work ก็สามารถเอามาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะครับ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ อาจจะมี craft อื่นที่เหมาะกว่านี้นะครับ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผม เลือกเป็น mana ก่อนนะครับ เพราะว่า patch นี้เรายัง HP กับ MP เรายังไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ ก็เลยคิดว่าถ้าเราลงดันโหดๆเราจำเป็นต้องเปิดโล่เนี่ย การ craft mana จะ ค่อนข้างดีกับเรานะครับ บางทีเรากินยาเพิ่ม MP ไป แต่ก็มันก็ขึ้นช้าอยู่ดีนะครับ ส่วนรองเท้านะครับ เราก็จะ craft เป็น Intellect เหมือนเดิมนะครับ ได้ค่า Int มา 17 นะครับ เบื้องต้นการ craft ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ก็คือว่าเป็น Intellect เกือบทั้งตัวนะครับ ยกเว้น Muff ตรงนี้เราจะ craft เป็น mana นะครับ อันนี้ย้ำนะว่าเป็นความเห็นส่วนตัว เพื่อนๆคนไหนครับแตกต่างจากนี้ก็สามารถเอามาแลกเปลี่ยนแชร์ข้อมูลกันได้นะครับ ส่วนอาวุธนะครับ Staff เราก็ craft เป็น Intellect เหมือนกันนะครับ อาวุธรอง craft เป็น Intellect เหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นการอัพ skill ตามความชอบส่วนตัวของผมนะครับ ซึ่งบางคนอาจจะอัพแตกต่างจากนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ แต่ว่าผมอัพประมาณนี้นะครับ คลาสแรกนะครับ Sorceress นะครับ เราจะอัพตามนี้เลยนะครับผม ถ้า Glacier Spike ตรงนี้นะครับ ผมอัพอยู่ที่เลเวล 11 แล้วก็เป็นเลเวลที่ Maximum ที่สามารถอัพได้แล้วนะครับ ก็คือเลเวล 11 เลเวลถัดไปตัวละครจะต้อง 34 ก่อนนะครับ ถึงจะอัพต่อไปได้ สาเหตุที่ต้องอัพมัน max เลยเพราะว่า skill เนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ cooldown เร็วมากใน PVE เนี่ย cooldown 7 วินาทีเองนะครับ แล้วก็มีอัตราการ freezing หรืออัตราการแช่แข็งเนี่ย 16%นะครับ เรียกได้ว่าเราใช้ได้เกือบตลอดเลยครับ เอาไว้แช่แข็ง monster นะครับทำไมเราต้องแช่แข็ง เพราะว่าแช่แข็งเนี่ย การที่ monster เนี่ยติดสถานะแช่แข็งนะครับ จะทำให้ skill ของเรารวมถึงเพื่อนๆในปาร์ตี้รุนแรงขึ้นด้วยนะครับ Elemental Lord ใน cap 32 เนี่ย ก็เน้นการทำ damage แล้วส่วนหนึ่งก็ช่วยปาร์ตี้ในการ freezing monster ด้วยนะครับ แช่แข็งบวกกับทำ damage เป็นหลักนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทดสอบว่า 16%มันจะติดบ่อยแค่ไหนนะครับ
Glacial Spike!
โอ้อันนี้ผมใช้ครั้งแรกติดเลยนะ ถือว่าโชคดีนะครับ
Glacial Spike!
ลองดูครั้งนี้ไม่ติด
Glacial Spike!
ไม่ติด
Glacial Spike!
ติดอีกแล้ว เห็นไหมครับว่าอัตราการแช่แข็ง 16%มันดูเหมือนจะน้อยนะ แต่มันก็ติดอยู่เรื่อยๆนะครับ ส่วนตัวแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เราดูที่ skill Poison skill Poison ทำไมต้องอัพ 6 นะครับ ส่วนตัวนะครับจากประสบการณ์ที่เล่น mage มาพอสมควร ก็ที่อัพ 6 เนี่ย พิษเราจะออกมา 3 กองครับผม พิษเราจะออกมาเป็น 3 กองแบบนี้ เวลาเราใช้ใช่ไหมครับ1 2 3 กอง ถ้าเกิดมันไม่ถึงเลเวล6อะครับ ถ้า skill พิษของเราอยู่ที่เลเวล5หรือ 4 3 2 1 อย่างเงี้ยครับ ยังไม่ถึง 6 พิษที่ออกมามันจะออกมาแค่ 2 กองเนาะ แล้วทีนี้ 2 กองมัน ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ อย่างน้อยถ้ามันออกมา 3 กองเนี่ย เวลาเราเจอ monster ตัวใหญ่ๆนะครับ หรือว่าใครที่เซียนในการ ไล่ skill พิษให้มันกองเป็นกระจุกกระจุกนะครับ ก็สามารถเสริม damage ให้เหมือนกันนะครับ ในการ PVE ก็ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ทำให้ monster เนี่ย บางทีก็ชะงักด้วยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ skill พิษให้มันกองเป็นกระจุกเดียวกันนะครับ เนี่ยครับ มันทำ damage เสริมได้พอสมควรเลย แต่ถ้าเป็น 2 กอง ฮิตมันจะไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับ จำนวน hit combo มันจะไม่ได้เยอะขนาดนี้ นะครับ แล้วก็ cooldown ก็ค่อนข้างเร็วนะครับ 12 วินาทีเอง แถมเรา ปาพิษไปได้ในระยะไกลด้วยครับ ปาแบบกระจายแบบนี้ก็ได้ ไม่ต้องกระจุกกันก็ได้อย่างเงี้ยครับ แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ ต่อมานะครับ skill blink แน่นอนนะครับว่า เราอัพเต็มอยู่แล้วนะครับ เพราะเราต้องการลด cooldown ให้ได้มากที่สุด เราจะได้ blink ได้บ่อยๆนะครับ ค่อนข้างสำคัญในการ PVE และ PVE เลยนะครับ ใช้หลบ monster ได้บ่อยขึ้นนะครับ อัพเต็มเลยฮะ ส่วนอันนี้ ที่ผมอัพเต็มเนี่ยเพราะว่าต้องการลด cooldown ให้ได้มากที่สุดนะครับ จริงๆอัพแค่1ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมอัพเต็มเลย แล้วก็ skill นี้นะครับ Void Explosion นะครับ อัพเลเวล5นะครับ เพราะว่า point มันเหลือเนาะจากการอัพ skill อื่น skill นี้ก็เป็น skill อีก skill หนึ่งที่ทำ damage ได้ดีพอสมควรนะครับ แล้วก็ cooldown เร็วด้วย 13 วินาทีเอง เนี่ยนะครับ Void Explosion ก็ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับ นี่นะครับ ถัดมาก็ skill พื้นฐานอัพตามนี้เลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น ตัวกระโดดหลบนะครับ HP MP แล้วก็ตัว Re MP นะครับ อัพตามนี้เลย หลักๆก็จะมีที่เราโฟกัสนะครับ เป็นสกิลพิษเลเวล6นะครับ สกิล Glacier Spike เลเวล11นะครับ ส่วนอันนี้แล้วแต่ชอบนะครับ หรือว่าใครจะไม่อัพ Void Explosion ก็ได้ จะมาอัพ Shockwave แทนก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับ แต่ส่วนตัวผมอัพเป็น Void Explosion นะครับ ส่วน Elemental Lord นะครับ อัพตามนี้เลยครับสำหรับสาย PVE จริงๆไม่ต้องตามนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่สเต็ปที่เราเล่นแล้วก็สกิลที่เราคุ้นชินนะครับ มันขึ้นอยู่กับสไตล์ของเราเลยนะครับ หรือว่าใครที่มีบิวที่แจ่มๆนะครับ เอามาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมอัพเป็นประมาณนี้นะครับ ผมอัพ Frost Wind ไว้นะครับ สกิลนี้ สาเหตุที่อัพนะครับ เพราะว่าสกิลเนี้ยมันจะช่วยให้เราลด Action Speed ลงนะครับ จะทำให้มอนสเตอร์เนี่ยติดหนืดนะครับ เชื่องช้านะครับ แล้วก็ลด Ice Resist ก็คือลดการป้องกันน้ำแข็งด้วยนะครับ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมใช้สกิลน้ำแข็งค่อนข้างบ่อยนะครับ จะทำให้เราใช้สกิลน้ำแข็งโดนมอนสเตอร์แรงขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ได้อัพ Flame Spark นะครับ เพราะคิดว่าไม่ค่อยได้ใช้สกิลนี้ในส่วนตัวนะ ไม่ค่อยได้ใช้ แต่ถ้าใครใช้ก็อัพไว้ก็มีประโยชน์เหมือนกันครับผม สกิลก็มีประมาณนี้ครับผม โดยที่ cap level มันอยู่ที่ 32 มันยังไม่สูงนะครับ skill point เราจะลงสกิลต่างๆได้ไม่เยอะนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่เลเวล1เลยนะครับ แต่ที่เราได้เลเวล2เนี่ย ก็เป็นสกิล Phoenix Storm นะครับ สกิลนกไฟ ทำไมผมต้องอัพ2นะครับ ตอนแรกนะครับ ถ้ามันเป็นเลเวล1นะครับ Magic Damage ต่อนกไฟ 1 ตัวเนี่ยจะอยู่ที่ 99% บวก 32 นะครับ แต่พอเป็นเลเวล2เนี่ย 99% บวก 103 ก็ถือว่าขึ้นมาเกินเท่าตัวเลยครับ ก็คิดว่าลงนกไฟเนี่ยค่อนข้างคุ้มนะครับ แล้วนกไฟเนี่ยมันออก 3 ตัว มันออก 3 ตัวนะครับในการใช้ แบบนี้นะครับ 3 ตัว แต่จริงๆเนี่ยสเต็ปการใช้นกไฟเนี่ยต้องใช้ระยะประชิดหน่อยนะครับ มันจะได้โดน 3 ตัว ถ้าสมมุติว่ามอนอยู่ไกลเกินไปเนี่ยบางทีอาจจะโดนแค่ฮิตเดียวนะครับ สเต็ปการใช้แนะนำว่าให้แช่แข็งก่อนนะครับ แบบนี้ปุ๊บ แล้วก็เข้าไปใกล้ๆ แล้วปล่อยนกไฟครับ แช่แข็งปุ๊บ ปล่อยนกไฟ เห็นไหมครับ ขึ้น 3 ฮิต จะโดน 3 ตัวเลยนะครับ เห็นไหมครับ3ฮิต แบบนี้นะครับจะเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ skill นกไฟได้ดีที่สุดนะครับ เพราะมันโดนทุกตัวเลย ถ้าเราอยู่ไกลๆเนี่ย มันอาจจะโดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับ ไม่ครบ 3 ตัวเนาะ อันนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆเอามาแชร์กันครับผม ส่วน skill อื่น point ไม่พอแล้วครับ ก็จะอัพได้ประมาณนี้เนาะ แล้วก็อีก skill หนึ่งที่ผมอัพก็คือตัวดีดไฟนะครับ เวลาเราทำให้ศัตรูติด burn นะครับ เราก็จะใช้ skill ดีดไฟเนี่ย ในการช่วย boost damage เพิ่มขึ้นมาแบบนี้นะครับ
홍련의 불꽃이여!
ก็จะโดน damage ขึ้นมานะครับ ซึ่งค่อนข้างมีประโยชน์นะครับ เวลาเราใช้ skill อย่างเช่น skill ขี่ไม้กวาดไฟนะครับ กับ monster วงกว้างนะครับ แน่นอนว่า monster หลาย ๆ ตัวเนี่ย ในขณะนี้จะมีโอกาสติด burn นะครับ พอติด burn ปุ๊บ เรากดดีดไฟ กด skill นี้เลย ปึ้ง damage จะกระจายเลยครับผม ค่อนข้างดีแล้วก็เพิ่ม damage ได้ดีพอสมควรนะครับ แต่ว่ามีข้อจำกัดนะครับ เราจะต้องทำให้ศัตรูเนี่ยติด burn ก่อนเท่านั้น skill นี้ถึงจะแสดงผลออกมาได้นะครับ ก็เวลาใช้ก็ต้องดูดีๆว่า monster เนี่ยติด burn หรือยังนะครับ ส่วนโล่ต้องอัพอยู่แล้วนะครับผม เพราะว่าเป็นทางผ่านเนาะ จริงๆจะไม่อัพ Chilling Mist ก็ได้นะครับสำหรับสาย PVE นะครับ เพราะมันเปลือง point เราจะต้องอัพโล่น้ำแข็งก่อนแล้วถึงจะมาอัพ Chilling Mist ได้ ก็เอาไปลงอย่างอื่นก็ได้ครับ แต่ว่าผมเป็นคนที่อยากใช้ skill Chilling Mist ด้วยนะครับ ชอบใช้ฝั่งน้ำแข็งนะครับ ก็จะอัพ Ice Shield แล้วก็ Chilling Mist นะครับ หลักๆก็มีประมาณนี้ครับสำหรับ skill แล้วก็การใช้ skill เบื้องต้นนะครับ ครับ และนี่ก็เป็นการสอนทำของนะครับ Suffix แล้วก็การอัพ skill สาย PVE เบื้องต้นนะครับ หากใครมี trick ดีๆ หรือการทำของอัพ skill ใน build ต่างๆ ที่คิดว่า work ก็สามารถนำมาแชร์พูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน episode หน้า อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ